วันนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง BABY PALM อีกแล้วนะคะ ขอโทษที่หายไปนานมากเลย วันนี้เราก็กลับมาทำคลิปแล้วนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ ถ้าถึง 20 ไลค์เดี๋ยวเรามาทำคลิปต่อไปกันเลย ไปกัน วันนี้นะคะเราก็จะมาเปิด ไข่เซอร์ไพรส์ค่ะ ขอโทษนะคะหันกล้องผิด อันนี้นะคะก็จะเป็นไข่เซอร์ไพรส์ Peppa Pig ข้างในนะคะ เราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร เราก็จะมาแกะกันเลยดีกว่า ถ้าใครอยากรู้แล้วก็ รอก่อน อันนี้นะคะคือไข่สุ่มนะคะ เราไปกดมาที่ตู้กดไข่สุ่มนะคะ ข้างในเนี่ยเรายังไม่ทราบว่ามันเป็นอะไร แต่รู้ว่ามันเป็นสีฟ้า เรามาเปิดอันไหนก่อนดี ทุกคนอยากดูอันไหนก่อนคะ เราจะดูอันที่เราเห็นก่อนนะคะ ก็คืออันนี้ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า อึ๊บ เปิดยากค่ะ ได้แล้วอุ้ย น้องเป็นตัวดิ้งๆอ่ะ มันคือตัวอะไร ทุกคน เป็นตัวอะไร เป็นหมูหรือว่าเป็นหมี น้องเป็นหมูหรือว่าเป็นหมีอ่ะ น้องมีหางเล็กๆนะคะ ทุกคนดูนี่ ตัวน้องนะคะเป็น glitter สีฟ้าๆข้างในนะคะ ก็คือเป็นแบบ ยางๆอ่ะที่เอาไว้บีบเล่น ไม่แน่ใจว่าน้องเป็นหมีหรือว่าเป็นหมูอ่ะ น้องมีขา นี่น้องเป็นหมีนะคะ เพราะว่าขาน้องมีจุดๆเห็นไหมทุกคนมองเห็นจุดๆของน้องไหม แล้วก็มีแขนน้อยๆนะคะ ยืดมาก แล้วก็มีหู เดี๋ยวเราลองมาบีบ คนดูสีน้องดี ดูความกากเพชร สวยมาก อันนี้ก็กดมานานแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เปิด เพราะว่าไม่ว่าง จะมาเปิดพร้อมไข่สุ่ม Peppa Pig ตัวนี้ก็นิ่มๆนะคะทุกคน เอ้ย ติดมือไหมอะ กากเพชรติดมือทุกคนเห็นไหม <laughs> อันนี้นะคะ ถ้าใครเคยเล่นคือถ้าเราไปอาบน้ำแล้วก็ใส่แชมพูเนี่ย มันจะเหนียวกว่านี้นะคะ เราเคยมี2ตัวนะ ที่เป็นไข่สุ่มแบบนี้ เดี๋ยวเราไปหามาให้ดูแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมา นี่นะคะมาแล้ว น้องเป็นไข่เหมือนกันกับ Peppa Pig เลยนะ แต่น่าจะฟองใหญ่กว่าไหม คือข้างในอ่ะน้องเป็น2ตัว หมี เราเคยเล่นไป เราเคยทำคลิปไปนานมากแล้วนะคะ อันนึงเนี่ยน่าจะเป็นแกะตัวนี้นะคะ น่าจะเป็นแกะ อันนี้ก็เป็นหมี หรือว่าเป็นโคล่าก็ไม่แน่ใจ แต่คือน้องจะเป็นแบบนุ่มๆเด้งๆ ที่เขาเอาไว้ทาแป้งแล้วก็เลี้ยงอะค่ะ เราจำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรนะ ถ้าใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์บอกด้วยได้นะคะ ว่ามันชื่อว่าอะไร ดูความแบบ น้องเหนียวอะ แต่ว่าน้องไม่เหนียวมือนะคะ แต่ว่าเวลาจับอะ น้องจะติดมืออย่างนี้เลย คล้ายๆสลามอะแต่น้องเป็นตัวนะคะ น้องไม่ได้เป็นแบบน้ำๆเหลวๆ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไข่สุ่ม Peppa Pig กันเลยดีกว่า จึง ก่อนหนึ่งก็ต้องแกะก่อนอุ้ยน้องน่ารักนะ ไม่อยากเล่นตัวอื่นเลยอยากเล่นแค่สามตัวนี้ เราไม่แน่ใจนะคะว่าไข่สุ่ม Peppa Pig มันเป็นอะไรอยู่ข้างใน เดี๋ยวเรามาแกะกัน ทาแนนเป็นไข่สีแบบนี้เลยเหมือนกันเลยแต่ว่าคนละสีนะคะ อันนี้ เออ น้องมีกระดาษนะคะ กระดาษ แล้วก็มีสี อ้าว น้องไม่ได้เป็นตัวตัวหรอกหรอนึกว่าจะได้เป็นแบบ Peppa Pig เป็นตัวตัวทุกคน มันได้กระดาษมาระบายสีนะคะทุกคน <laughs> ได้แบบนี้อีกแล้วว่าทำไม <laughs> เดี๋ยวเราจะมาลองระบายสีกันดู มันก็ไม่แย่นะคะ สีที่เขาให้มาก็จะมี สีส้ม สีเขียว แล้วก็สีเหลือง เรามาลองระบายตัวหนึ่งนะคะ ตัวไหนดีนะ นี่ เอา เราก็จะระบายสี Peppa Pig ก่อนเลยแล้วกัน ทุกคนสีมันก็ สีเทียนนะคะ อุ้ยลืมระบายจมูกกับหูให้น้อง เรียบร้อยแล้ว น่ารัก น่ารักตรงไหนเนี่ย แล้วเขาก็ให้สติกเกอร์มาด้วยนะคะ มีรูปครอบครัว คุณพ่อ Peppa Pig แล้วก็คุณแม่ แล้วก็ลูกสองคน เราก็จะติดเป็น Peppa Pig ตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันเหมือนกันกับลูกตัวนี้ จุ๊บ ตรงไหนดี ตรงนี้ก็แล้วกัน แต่มันจะปิดไปนิดนึง ทุกคนดูสิ สีที่เขาให้มากับ รูปที่เขามี ไม่เหมือนกันเลย หรือว่าเราต้องเอารองเท้าสีเหลืองแล้วก็เสื้อ แต่เสื้อมันไม่มีสีแดงนะคะ ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร คลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรแต่เดี๋ยวเราเอา คอลเลคชัน กล่องสุ่มมาให้ดูนะคะ เป็นไข่สุ่มที่เราเคยเปิดนะคะว่ามีอะไรบ้าง มาแล้วค่ะทุกคนอันนี้ก็คือทั้งหมดที่เรามีนะคะ เราก็จะไล่ไปจากตัวเล็กๆเป็นตัวใหญ่ ตัวนี้นะคะเราไม่ทราบว่ามันคืออะไร เพราะว่าเราได้มันมานานมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล้องนะคะ ที่มันสามารถเปลี่ยนตัวได้ จึ๊บ ดูข้างใน เป็นนกอินทรีเป็นกวางอะไรแบบนี้ แล้วตัวข้างบนก็คือ น่าจะเป็นบีเบอร์ ไม่ก็เป็น กระรอกนะคะ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็น ญาติกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่น่าจะมาด้วยกัน แล้วก็มีที่ตั้งเหมือนกัน สองตัวนี้คือมีที่ตั้งเหมือนกันเลยนะคะ สองตัวนี้ ต่อไปนะคะ อันนี้มันเป็นหางของ กระรอก นี่เป็นหางของตัวนี้นะคะ น่าจะเป็น เราไม่แน่ใจว่ามันเป็นตัวอะไรอ่ะ ขอใส่หางก่อน นี่ เราไม่รู้นะคะว่ามันคือตัวอะไร แต่มันสามารถยกได้ แล้วก็เป็นคอลเลคชันเดียวกันกับสองตัวนี้ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวนี้ เราจะมีตรงนี้นุ่มๆนะคะทุกคน แล้วก็ถือไม้เบสบอล ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็น พี่กระต่าย ตัวนี้นะคะ ก็มีน่าจะเป็นคล้ายๆ เกาะเต่าอะไรสักอย่าง ใช่ใช่ใช่เหมือนมากเลยมีขาด้วย ต่อไปนะคะก็จะเป็น น้องคนนี้ดูตาแป๋วมากเลยอะ แล้วหัวน้องขยับได้นะคะ อันนี้ก็คือทั้งหมดนะคะที่เรามีตั้งแต่นานมากแล้ว เราเก็บไว้นานมากเลยนะคะตัวพวกนี้ ต่อไปนะคะก็จะเป็น นี่เลย ใครรู้มากคะว่าน้องคือตัวอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกอยู่ในเรื่องโจ๊กเกอร์ ถ้าใครรู้สามารถเม้นบอกได้นะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นน้องกระต่ายอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ น่ารักไหมคะ แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็น หอยทาก ที่เป็นรถตักนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เลย เป็นหมาโพนี่นะคะ อยู่ในการ์ตูนด้วยแหละ แต่เราไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะ เราจำชื่อไม่ได้ น้องมีหวีมาให้ด้วยนะคะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าหวีมันไปอยู่ไหน แล้วก็อีกตัวนะคะ ก็จะเป็นเพื่อนกัน นี่ น่ารักอ่ะ อย่างสุดท้ายนะคะที่เป็นกล่องสุ่มที่เราเคยมีก็คือ นี่เลย น่ารักมากเลย หัวน้องก็จะนิ่มๆนะคะ แบบนี้ แล้วชุดน้องก็ <laughs> ข้างหน้าดูข้างหน้าดีกว่า อุ๊ย กางเกงโหลดต่ำมากเลยอะ น่ารักมากเลยนะหน้าตา คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปรวมของเล่นทั้งหมดที่เราเคยสุ่มนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นอีกตัวนะคะ ที่เราสุ่มได้เหมือนกัน น่ารักไม่ไหวเลย จริงมันมีเยอะกว่านี้นะคะ แต่อย่างอื่นเนี่ยมันจะเป็นพวกสกูชี่ เป็นของเล่นบีบๆอะไรแบบนี้นะคะ เราก็เลยไม่ได้เอามารวมในคลิปนี้ คลิปนี้ก็จะมีแค่ของเล่นพวกนี้นะคะ เราถึงเอามารวมในคลิปเดียวกันค่ะ